เริ่มจากตรงนี้นะคะ อธิบายใหม่ ตรงนี้นะ หลักสุดท้ายของตัวกระเป๋าก็คือตรงนี้ นี่จิ้มลงมา ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ คาไว้ที่เข็มก่อนนะคะ แล้วต่อมาเราก็จะจิ้มตรงฝั่งด้านล่าง ก็คือหลักแรกของตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้ แล้วเราก็จะเกี่ยวดึงขึ้นแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะมีที่เข็มสามหลักแบบนี้นะ ดึงขึ้นให้มันเสมอกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลดรวบสามแบบนี้เลย นี่ มันก็จะเป็นรวบหลักตรงมุมกระเป๋า อ่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงตัวกระเป๋าเราก็จะถักตรงนี้เลยนะ อ่ะ จิ้มลงมาตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวใหม่ดึงขึ้น นี่แบบนี้เลย